สวัสดีครับผมหมอยงนะครับหมอยงเป็นหมอสูครับมีคำถามถามหมอมาครับว่าประจำเดือนไม่มาเดือนกว่าแล้วค่ะแต่พอตรวจการตั้งครรภ์แล้วไม่ขึ้น แต่มีอาการคัดตึงเต้านมพอบีบแล้วมีน้ำนมไหลออกมาด้วย เวลาลุกขึ้นจะมีหน้ามืดแบบนี้เรียกว่าอาการอะไร จากคำถามที่ถามหมอมานะครับประจำเดือนเวลามันไม่มาเดือนกว่าเนี่ยส่วนใหญ่แล้วจะสงสัยว่าจะตั้งครรภ์หรือเปล่านะครับยิ่งถ้ามีอาการคัดตึงเต้านมด้วยก็เลยยิ่งสงสัยว่าจะมีอาการท้องหรือเปล่านะครับ ถ้าสงสัยว่าตั้งครรภ์เมื่อไหร่ให้เช็คดูอาการดังต่อไปนี้นะครับว่ามีอาการสงสัยจะท้องหรือเปล่านะครับนอกเหนือจากประวัติที่ประจำเดือนขาดหรือประจำเดือนไม่มาแล้วอย่างที่ถามนี้นะครับร่วมกับมีอาการบางคนอาจจะมีการคลื่นไส้อาเจียนแพ้ท้องก็ได้ครับ และอาการที่ถามมานี้คืออาการคัดตึงเต้านมก็เป็นอาการหนึ่งของอาการสงสัยว่าจะตั้งครรภ์นะครับ แต่นอกจากคัดตึงเต้านมแล้วโดยส่วนใหญ่คุณแม่ที่ท้องนะครับในระยะเริ่มแรกเนี่ยจะมีบริเวณหัวนมครับที่สีคล้ำๆครับหัวนมทั้งสองข้างเนี่ยจะสีคล้ำขึ้นแล้วก็จะมีอาการขยายใหญ่ขึ้นนิดหน่อยนะครับอันนี้ก็เริ่มสงสัยได้ครับว่าจะท้องได้นะครับ นอกจากนี้ในคุณแม่บางคนที่ท้องใหม่ๆเนี่ยอาจจะมีอาการตกขาวมากกว่าปกติตกขาวที่มากกว่าปกตินี้ส่วนใหญ่แล้วจะสีไม่เปลี่ยนนะครับไม่มีกลิ่นเหม็นและก็ไม่คันด้วยนะครับ คุณแม่บางคนอาจจะมีอาการของปัสสาวะบ่อยปัสสาวะบ่อยขึ้นกว่าปกตินะครับ และในบางคนก็อาจจะมีไข้ต่ำๆนะครับตัวรุมๆได้แต่ไม่ใช่ไม่สบายนะครับ ส่วนอาการที่ลุกขึ้นแล้วหน้ามืด แบบนี้ไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นอาการแพ้ท้องหรืออาการตั้งครรภ์ ในคุณผู้หญิงทุกคนนะครับ สำหรับในเคสนี้นะครับถ้าหมอจะแนะนำนะครับก็อยากจะให้ไปเจาะเลือดตรวจเลยครับเพื่อดูว่ามีฮอร์โมนของการตั้งครรภ์เนี่ยหรือ HCG เนี่ยขึ้นจริงๆหรือเปล่านะครับถ้าฮอร์โมนการตั้งครรภ์ขึ้นถึงจะมาพิจารณาครับว่าท้อง ทั้งหมดนี้เป็นอาการท้องจริงหรือเปล่านะครับ เพราะว่าการที่ตรวจแล้วไม่ขึ้นถ้าก็แสดงว่าอาจจะไม่ท้องร่วมกับถ้ามีอาการของประจำเดือนไม่มาเดือนกว่าอาจจะเกิดจากภาวะที่ฮอร์โมนผิดปกติก็ได้ครับทำให้ประจำเดือนไม่มาร่วมกับที่เวลาลุกขึ้นแล้วหน้ามืดเนี่ยอาจจะเกิดจากความดันโลหิตต่ำนะครับไม่ได้เกี่ยวข้องกับการตั้งครรภ์ก็ได้นะครับ สรุปก็คือถ้ามีอาการเช็คจากอาการที่หมอพูดมาทั้งหมดนี้ว่าสงสัยจะตั้งครรภ์เมื่อไหร่ร่วมกับประจำเดือนขาดหรือตรวจปัสสาวะแล้วตั้งครรภ์หรือเจาะเลือดตรวจฮอร์โมนแล้วตั้งครรภ์ถึงจะมาพิจารณานะครับ